ก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เราก็จะมาแจก mod นะครับคุณได้ดูคลิปอะไรนะครับ คลิปเอาชีวิตรอด100 วันโปรสิตอันพิศวงของพี่คนหนึ่งเนี่ยครับ เขาชื่ออะไรนี่แหละเนี่ย เราจะมาแจก mod จอนกันนะครับจอน มีแบบ mod คลิปหน้าผมจะรีวิว mod กรูหรือว่า mod ดวงตาไอซ์ไออะครับ หรือว่า mod อะไรสักอย่างเนี่ยลืมชื่อแล้ว ผมสัญญาว่าจะมารีวิวกรู เอาเป็น mod กรูหน่อยก่อนก็ได้ครับ โอเคไปเลย mod กรูนะครับ mod กรู โอ้ย ถ้าเกิดคุณเห็น mod ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมลงอยู่คุณจะคิดว่านะผมรู้คุณคิดอะไรพี่ก็รู้พี่ก็คิดไม่ใช่เหรอฮะ เออคิดแต่ มันไม่ใช่ mod ไอ้พวกนะมันคือ mod อะไรวะ mod เพิ่มเงาแสงน่ะแต่กูไม่รู้ว่ามันจะตั้งเป็นรูปนั่นเฮียทำไม โอเค ดาบอะไร โอเคดาบจอนนะครับ mod จอนจะเพิ่มมาดาบอาจจะเพิ่มอาวุธมาหนึ่งอย่างครับเป็นดาบ mod จอนจะมี สิ่งของเพิ่มเข้ามาประมาณ2 อย่างครับ ใช่2 อย่าง ถ้าเกิดไม่นับไข่นะถ้าเกิดนับไข่ก็เป็น5ครับ โอเคมาดูกันตัวแรก จอนโอ้เสียงไม่มีครับ เสียงค่อนข้างจะดังนะครับ ขอโทษนะครับเสียงค่อนข้างจะดัง อย่าไปสนใจนั่นนะ <laughs> นี่ต่อไป จอนตัวยักษ์นะครับผมจะเอาเสียงดังๆนิดนึงนะครับ จอนยักษ์นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นจอนจิ๋วนะครับจอนจิ๋ว mod นี้เสียงดังมากนะครับท่านผู้ชม mod นี้เสียงดังมากอันนี้กระดาครับลดเสียง ลดเสียงเดี๋ยวนี้ ถ้าจะเกิดทุกท่านไม่ลดเสียงทุกท่านจะได้ยินเสียงแต่จอนตัวบนเอฟเลย ตัวเอฟก็ mod นี้มีแค่นี้โอ้ยใช้ดาบดีมากบอกเว้ย โอ้ย ครับคลิปนี้เราจะมารีวิวอย่าไปสนใจนี่ไอ้นี่มันก็แค่สนามประลองกับน้องผมเนี่ยอย่าไปสนใจเลย มันก็มันมีตัวผมลงมอดต่อสู้กับน้องแล้วมันทำลายบล็อกแต่ก็ไม่สนใจ คือ นี่คือการรวม mod ที่ทำให้ minecraft น่ากลัวขึ้นอยู่นิดนึงนะ mod แรกคือ mod จอน ยักษ์จอนยักษ์ จอห์นจิว โอเคนะครับ พี่น้องทั้งหลาย นี่คือ mod ที่สองนะครับ mod ที่สอง mod ที่สองก็ mod ชื่อว่ากรูนะครับ mod กรู มันเป็น mod ที่เมื่อเรา อยู่คนที่ผมจะอธิบายนะ คือถ้า คุณเดินอยู่ดีๆ ไปขุดแร่แล้วทอดคุณกับหมด คุณก็เลยใช้ทอดเดียวคือทุบแล้วก็วาง กรูจะ summon ขึ้นมา เพราะว่ากรูกลัวแสงสว่างมาก กรูเป็นสัตว์ที่อยู่ในความมืด สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณจะขุดหิน แม่งพกไฟเป็นกองทัพเลยไม่งั้น ถ้าเกิดคุณไม่พกไฟความชิบหายบรรลัยจะมาหาพวกคุณ กรูมันจะไม่ชอบที่แสงที่มีแสงสว่างนะครับ มันจะอาศัยอยู่ที่มืดๆหรือไม่ก็ใต้ดินครับ นี่นะครับกรูนะครับ นี่คือกรูนะครับ ที่จริง mod จริงจะสวยกว่านี้ว่านี่แค่เป็น mod ที่ถอดมาจากลงมือถือนะครับ ก็ไม่ค่อยสวย มันไม่เป็นอะไรอะครับ มันจะเกิดในที่มืดอย่างแรงครับ และมันกลัวไฟมาก ดูนะ ทำไมมันต้องทำให้ผมเสียหน้าด้วยฮะ ทำไมไม่หนี หน้าหนีล่าหนีแล้ว หนีวะ หนี โอเค mod กรูก็จบไปอย่างนี้ครับ จะถามเยอะ กูไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่เดิน แต่ สงสัยว่า mod เหี้ยอะไร แม่งไป search ดู YouTube กรู mod หรือกรู add on ก็ได้ มึงจะเจอ แล้วมึงก็ไปดูเองว่ามันจะหนีไฟ และไอ้นี่มันไม่หนีไฟ mod ต่อมานะครับ mod อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันอยู่ใน map ใน map SCP นะครับ ทุกท่านสามารถไปโหลดได้ใต้ลิงก์ผมจะ แจกลิงก์เลย วิธีทำให้ Minecraft น่ากลัวขึ้น อย่ามาว่ามันไม่น่ากลัวหรอกก็คือ ผมว่าจะให้ mod มากกว่านี้แต่ว่า ขี้เกียจแค่นี้ไปก่อนขี้เกียจ คลิปที่แรกผมก็รีวิว mod The Angel รูปปั้นผีผีสิงเนี่ย มันก็น่ากลัวอยู่แล้วแต่ผมจะไม่เอามาไว้ในนี้เพราะว่าผมถ้าเกิดคุณดูถึงคลิปมาถึงนี้ คุณก็จะได้ยินผมบอกว่า อีก mod หนึ่งที่เป็น mod สยองขวัญนั่นก็คือ The Angel รูปปั้นสยองขวัญหักคอคนได้ มันไม่ได้หักคอหรอกมัน warp เหรอ ตัวแรกไอ้ตัวมันต้องอยู่ในที่มืดลืม ตัวแรกนะครับ ตัวที่อะไรไม่รู้ Undertaker นะครับ ตัวนี้ Undertaker มา คุณอาจจะไม่เคยเห็น แต่บางคนจะอาจจะรู้จักนะครับ ตัวต่อไป ตัวเฮียอะไรนี่ไม่รู้จัก คือผมไม่รู้จักจริงๆ ผมแค่โหลด mod เรามาผมรู้จักแค่ตัวเดียวนั่นคือ Undertaker นะครับ ตัวต่อไป ก็ตัวนี้พอรู้จักอยู่แล้วครับ มันเป็นซอมบี้เห็ด ซอมบี้เห็ดมันไม่ได้ติดพิษด้วยครับ นี่ก็เป็นซอมบี้เหมือนกันครับ แต่ว่ารูปร่างจะอุบาทว์อยู่นิดนึงครับ แล้วต่อไปก็คือซอมบี้ ผมชอบซอมบี้ตัวนี้มาก เพราะมันจะโผล่ขึ้นมาจากดินนะครับ มันจะออกมาจากดินแบบนี้นะครับ ผมชอบมากๆ แต่ผมชอบสุด ผมก็ชอบ Undertaker นะครับ เพราะมันตัวอ้วน ฟันกรามหักกราม ปากเหม็น มันดูรูปหล่อดี <laughs> รูปหล่อก็เหี้ยแล้ว <coughs> คลิปหน้าจะเล่น PVP ดีไหมก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดผมไม่เล่นก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะ ผมไม่ค่อยลงคลิปเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่าง แล้ว mod ทั้งหมดนี้ก็จะมีของอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ของเยอะอยู่นะครับ ไม่แต่ก็ไม่เยอะเท่าคอมนะครับ เพราะว่ามันมีหัวใจ Undertaker ด้วยนะครับ หัวใจ Undertaker นะครับ มันควรจะมีกรงเล็บแวนดิโกนะครับ แวนดิโกอ่ะ กูอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ทำอะไรได้ ค้างอยู่ โอเคค้าง วิเสกลูกน้องได้ว่ะ เสกลูกน้องได้ จัดการมันเลยลูกน้องค่ะ จัดการมัน ไปไหนแล้ว จัดการสิวะ โอเค ไปวัดต่อไปกัน โอเคนะครับ ต่อมาอีกครั้งก็ mod หนึ่งครับ In the eyes อะไรสักอย่าง eye แปลว่าตานะครับ ดวงตาพิศวงครับ mod นี้ก็ใช้งานไม่ได้กว่าเราจะเอาชีวิตรอดนะครับ ก็เหมือน The Angel นะครับ มันก็จะไม่ทำงาน มันจะเป็นดวงตาพิศวงนะครับ เราไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะโดนความโดนแสงได้ไหม แต่น่าจะโดนได้มั้ง mod ส่วนมากจะมีแค่ monster น้อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกินพื้นที่ก็ลง mod ได้เยอะๆ มันจะมีอยู่2ตัว ตัวแรกเท่าไหร่คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะต้องที่มืดนะครับ เอ้ย ผิดอันนะครับ โทษทีครับ โอ้ย ผิดอัน อ๋อ โกรธกับไม่โกรธนะครับ ผมไม่แน่ใจ แล้วตีเดียวตายนะครับ เพราะว่ามันไม่อันตราย ถ้าเกิดมันเข้ามาใกล้เราถึงขีดสุด มันก็จะทำสิ่งนี้กับเรานะครับ ผมจะไม่พูดเลยมาก ผมจะให้คุณดูเอาเองเลยนะครับ ผิดอัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฟังผมก่อน ผมกำลังจะบอกคือ ผมแค่ถ่ายคลิป แล้วก็ผมจะลบเสียงออก แล้วก็มาพากย์เสียงเองในแอปต่อๆ คุณก็จะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกให้คุณดูเอง โอเค ดูต่อ What the fuck โอ้แหงนะเว้ย แหงนะเว้ย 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 ตาย ไอ้ แห้งนะเว้ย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  โอเคฟังก่อนครับ มันว่าใจผมตีอยู่นะครับ มันก็ไม่ต้องไปสนใจ คือ mod เนี้ยเราไม่ต้องตีก็ได้ เราแค่มองมันแล้วมันก็จะตายนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเกิดเราโดนมันเข้ามาใกล้มากพอครับ เราจ้องมันจะตายแล้วครับ นะครับเรา ถ้าเกิดเราจ้องมันเราจะ ถ้าเกิดเราจ้องมันมันจะตายครับ ดีอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวนะครับ มันทำให้เราสะดุ้งได้อ๋อลืมไปเรามองมันตาย มันอยู่ไหม โอเค จบ จบ โอ้ยเสือเฮียอะไรวะ
Hard to breathe, but that's alright. Hush.